สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง ป้าโธ่
สบายดีพี่น้องแกงหน่อไม้ได้พี่น้องไอ้บ้านนี้
แกงหน่อไม้ไหลพี่น้อง นี่เงิง
อืม
มันไหลแล้ว กำลังขลุ่นพี่น้อง
มันบ่เคี้ยวแห้งแม่ให้แม่ให้ไปยองอันนั้นมาใส่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มันจะกินบ่แพ้กระเพาะแห้งมันเคี้ยว
สดพี่น้องเอ้ยโก
อืม
โก
ใส่น้ำแป้งนัวกับน้ำตาลจัดลงมาให้แม่
แป้งนัวน้ำตาล
อืม อันนี้แป้งนัวบ่ตัวนี้อืม
น้ำตาลนี่จะอยู่ไสอันนี้คือ
น้ำตาล บ่เขาเบื่อแม่บ่ใส่ขุน
ใบยังไง
ขลุ่นดู
ใส่พอมัน
ขลุ่นให้พี่น้องเบิ่งดูค่ะ
ใบยัง
แกงหน่อไม้ไหลพี่น้อง
อืม
ย่าหน้า
อืม เออสีเลย
สดห่อนๆพี่น้องกินข้าวเที่ยง มันบ่แม่นเที่ยงแล้วพี่น้องมันสิค่ำเลย อันลงคลิปซ่าแน่กะขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องสัญญาณมันบ่มีอหลีจังว่าออกไปลงอยู่ในเมืองเห็นบ่พี่น้องเฮาลงซ้อนกันสองคลิปนะ ธรรมดาเฮาสิห่างระยะประมาณชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมง แต่อันนี้มันห่างบ่ได้เนาะพี่น้องออกไปลงกะไกล มื้อหนึ่งเที่ยวอยู่2ลบ3ลบออกไปลงคลิป
ไม่ช่วย บ่จอดในทางไป
ก็เลยอัน แต่ว่าเฮาลงซ้อนกันนะไผแชทมากกะ ตอบบ่ได้พี่น้องมีแต่อ่านได้อ่านแล้วก็บ่ตอบ <laughs> ส่งถ้าตอบอยู่แต่ส่งมันบ่ไปพี่น้อง ถ้าส่งกลับคืนมันบ่ไปบางเทื่อนะขอโทษขออภัยเนาะ
แม่
อันนี้ก็คือกันพี่น้องลงคลิปนี่ก็เอาไปลงแล้วก็ลงเทื่อละ 2คลิป 3 คลิปบ่แม่นสิว่าลงคลิปเดียวนะพี่น้อง
เอามาดูได้ลวกปลาแดกอ่ะ มันโผดจากสีลวกจ้ะ
ลงเทื่อละ2คลิป3คลิปย้อนว่ามันบ่มีสัญญาณอยู่ในบ้านออกไปลงเป็นบางเวลาบางช่วงถ่ายคลิปไว้แล้วก็ออกไปลงพี่น้องเอ้ย
บัว ว่า
มาหำตั้งน้ำมันจะขกให้แม่
เออ
ครึ่งเด้อ
เออ
ครึ่งโอ
อยากกินแกงหน่อไม้
น้ำทำเลย
อืม
เป็นจอกบ่
ครึ่งโอเออ มา
มีแต่จอกโอ้บ่มี
เออจอก็ได้ พ่อได้ล่างเลยเออชอบลง
พอยังไงสิเดียว
พ่อบอก
อืมอืมพ่อพ่อ
เอาแต่พ่อ
อืม พ่อพ่อนะพ่อเคี้ยวเสร็จแล้วมา ตัวนี้สีโผดเดี๋ยวมา
พดแล้วได้นี่ออกก่อน
อืม พ่อมาเหย็นลง
เอาน้ำยานางมาเพิ่มพี่น้อง
อืม
ไปคิดดู
แซ่บๆน้ำกันจ้ะทุกคน
เออคอยเย็นใช่ยับหำยับไปถ่ายอยู่นอกลูกจะหน่อยย่อออกสู่กิน
คุณอยู่ดอก
โอ้ยมันบ่เคี้ยวอันนี้เนาะ
หอมได้อยากกินดิ
อยากกินก็อดเอาลูกแค่หน่อยได้กิน
อืม
ชื่อบุตองแซ่
เออพ่ออยากเขาอยากยังแน่เลยสวยเลย
เดบาทนี่มันก็อำลำเข้าไป
อืม
ว้าวแซ่บ
อืมบาทนี่
พี่น้อง
มันไม่แซ่บ
เออแซ่บจะดอกลูก
มารอส้มเด้อพี่น้องตอนใส่อัน ใส่ปลาแดก
ตอนมันนี่ได้สักเดียว
โอ้บานนี้คักแล้วบานเคี้ยวอุ้มทุ่ม
อืมมาอึดบ่
อึดได้
อืม
โอ้ยก้างออกแล้วแม่
จ้างออกก็สิได้มันน้อยมันลุ
มันขาดเพราะแห้ง มันโผล่
มันต่างมัน
ใส่ปลาแดกพี่น้อง
อืม
ของตอนกันหน่อยวะ
น้อยก้างก้าง
สดา
แม่จะเห็นสติ๊กคันอยู่หน่อยๆนะ
ลงเอา
สติ๊กอะไร
ชี้ไปห้องเจ้านะ
อืม
บ่เห็นบ่
อืม
ไว้นะพาโหลดท่าลงมาจึกไปทางไหน
ว่ามันตกลงหันบอกกูนี้ พอมึงเอาใส่ใส่นอกูนี้เนาะพอมึงเอาสติ๊กสติ๊กโอ ว่ามันดังกระหลอกกระหลอกแก้มแกะเอาออกมาจาก
อืม
นายอยู่ผลถือได้ค่ะ
ว้าพี่น้อง
บ้านเฮานี่สาวพัน
สีสันน่ากินมากพี่น้องสดร้อนๆแกงซุ่มหน่อไม้รอบเที่ยงพี่น้องเลย
อืม
แต่แล้วมึงหาเบิ่งเบิ่งในถุงปุ่นหาเบิ่งดู
แซ่บๆน้ำกัน
มันมีหลายอันจักสิว่าตัวใด สติ๊ก
กูมายืนลองซองอยู่
สวัสดีพี่น้อง
อืมโน่
น้องทรายพี่น้อง ว้าโถ
ชิมเลยนะชิมเลยตักแล้ว
อายเขากล้องพี่น้องไอ้ทวนโลด
ชิมเลยตักหนอ
เพชรได้ใจขนาดพี่น้องจี๊ดจ๊าดเลย
มาน้ำค่ะที่ข่าวออกลูก
นะ
มันคือจี๊ดแห้งใช่ปะมันจางแห้งบ่
ฮะ
ที่มึงดู จี๊ดแห้งขนาด
จางเขาบ่
ชิมเบิ่ง เขาแสบคออะไร อะไรไม่รู้เรื่องเลย
มันจี๊ดร้ายเนาะ
เกลือลงได้ยังบ่ หรือยังไง หรือบ่ดีหรือจังไง
ขั้นนี้ก็ได้ มันจะว่าขั้นอันนี้ก็ไม่นึงนะ ก็แค่ไม่ใหญ่
เนาะเย็นเข้มปะตักดูยาย ตักก่อนพี่น้อง
ตักแล้วพี่น้องเอ้ยน่ากินบ่บาดนี่
อืม
นี่แต่ตอนใหญ่ๆ ที่เป็นแต่แสบขนาด
สวดถ้วยเนี่ย
กินก็กินยามบ่ายพี่น้องเอ้ยทำสิสด
แซ่บบ่สั่น
แสบบ่แสบแสบอย่างเดียวเลยโลดสั่นอยู่เดี๋ยวนี้อยากกินข้าว แต่ก็แสบได้แหละอีแม่แกงบ่มีผาดแซ่บบ่ผาด
นี่แหละแกงหน่อไม้ไหลพี่น้องเอ้ย คือว่าซุมเฮาว่าแซ่บสุดยอดเลยพี่น้องเนาะหน่อไม้ไหลเอาน้ำมาใส่แหน่
แซ่บ
สดตัวน้ำมัน สองถ้วยพูนๆพี่น้องกินสามัคคีกันรอบบ่าย
สวยใหญ่
พี่น้องมามามาสดร้อนๆนำกัน FC ทุกท่าน
น่าใจตัวนี้ก็ ปากวิน
อย่างมัน
คือวินค่ะแขก อยากได้ อยากได้ ได้ถ้วยใบเดียวนี่ ได้จะไปเฮ็ดปากบินยับ
ผู้ใดเฮ็ด
ปากที่จะป่องอยู่ ได้ใบเดียวนี่ ใบหนึ่ง 20 พัน ได้ใบเดียวนี่แหละ
ก็มาบินจ่อย
มาวินอีกต่างหาก
โธ่พี่น้อง
ป้าโธ่ เอาบาทเดียวเลยลูก จุ จุ
แบบ สดบาดคักๆ ไปพี่น้อง พร้อมกิน โอ้ย พี่น้อง สุดแสนเสียใจขนาดเลยพี่น้อง ถ่ายคลิปกินแกงหน่อไม้พี่น้อง แกงแล้วก็ถ่ายกินแล้ว ตั้งใส่เต็มที่เต็มมกพี่น้องเอ้ย และออกมาลง ออกมาจากบ้านพี่น้องนี่ ออกมาจากบ้านมาลงคลิปนี่ ประมาณ 8 กิโลแหละพี่น้อง ออกมานี่ ขี่รถออกมาลงคลิปนี่ ว่าสิมาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งคักๆ มาผัดคลิปบ่ได้พี่น้องเอ้ย อันโตพากันนั่งกินน่ะ เห็นแต่โตแกงโตพี่น้อง มันหลายนาที ต้นปลายสาเหตุมันพี่น้อง แล้วตัดออกหน้อยหนึ่ง เพราะว่าบ่ได้ซ้ำ มันเพิ่งสิเป็นแหละพี่น้อง มันเป็นเขตตอนอันคลิปเฮาบ่มีเสียงไปถ่ายนางคำหั้นเด้พี่น้อง แล้วมันก็เป็นมาเลยพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยัง เสียใจบักคักเลยพี่น้อง ความตั้งใจสอมาลงคลิป ลงคลิปก็แม่นว่าสิใกล้เนาะพี่น้อง 8 หลัก 9 หลัก ก็มาเป็นแบบซี้ รถจักรก็ยืมรถหมู่ออกมาพี่น้องเอ้ย ยืมรถป้าน้อยอยู่ในบ้านแหละพี่น้อง อัน ผู้ท้องปุ้งๆ เสื้อแดงๆ หั้นเด้พี่น้อง ผู้แม่ม่านมานั่งเบิ่งยายเงิงปอกหน่อไม้วัน ไปยืมรถเขาเจ้ามา เฮาสิเอาแต่รถใหญ่เที่ยวเช้าเที่ยวแลงเที่ยวเที่ยงก็บ่ไหวติพี่น้องเอ้ย ก็เลยยืมรถเขาเจ้ามา ยืมมา หาก็ยืมนี่แหละพี่น้อง ยืมรถเขาเจ้าออกมาขี่ ไป ขี่ขึ้นเทิงบ่ปะ อยู่นี่ก็บ่ได้มีได้พี่น้องสัญญาณนะ ว่าสิมาลักลงบ่อนเงียบๆ ก็ยังสัญญาณอึดอยู่ สิเจอขึ้นไปทางเทิงอีกพี่น้อง ฟัง ฟัง ฟังเสียงรถพี่น้อง ฮะ แดดกะแดด เอ้า ขึ้นพี่ได้ สิไปไส โอ้ ขี่รถชมวิวพี่น้อง บ่ได้บูบูก็จะแม่นว่างาม จุดเก่าจุดเดิมเฮา หาลงคลิป และพวกขึ้นทางบุแหละพวก บอดสิไปลงคลิปได้นะพี่น้อง บ่มี มีแต่ทางหน้า มานี่คือเก่าพี่น้อง หาบ่อนลงเฮ้ย ได้ไปจอดอยู่ข้างห้างเขาเจ้า มาตลาดคือเก่าพี่น้อง มาลงคลิปกะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกคน พี่น้องลงคลิปให้เบิ่งก่อน
โอ้ ใช่